สวัสดีครับ พบกับเราช่องทรัพย์อนันต์โคเจริญฟาร์มนะครับ ช่องนี้มีแต่วัว วันนี้พามาดูวัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เอาละลูกสีดีใจเลยฮะ เอามาชมวัวใหญ่ๆครับ วัวใหญ่ๆแก่ๆสเปคครับ ชมวัวใหญ่แล้วเดี๋ยวพาไปชมวัวเล็กกันที่ฟาร์มกันนะครับ อันนี้ฟาร์ม อยู่อีกที่ครับ ฟาร์มอยู่ทุ่งนะครับ น้องชายเป็นคนดูแลฮะเสียใหญ่ใส่หมวกสีม่วงเป็นกระเทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย ได้ยินข่าวว่าไปเสียตัวมาเมื่อคืน <laughs> ใส่ใหญ่ๆครับ ไอ้นี่เหมาะจัดเหมาะเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงจริงๆ ใส่ใหญ่ๆครับ แล้วจะห้าวดีใจไปไหนล่ะลูก เนี่ยไอตัวปวนเนี่ย รอยใหญ่ครับ ไอ้นี่เหมาะจัดเหมาะทำพ่อวัวนะ เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จครับเพิ่งเสร็จนาข้าวกัน นะครับ เลยมีที่ปล่อยวัวนะครับ มีที่ปล่อยวัว เป็นทุ่งครับเป็นทุ่งเป็นทุ่งเป็นทุ่ง วัวใหญ่ไซส์พิมพ์นิยมนะครับผม ผู้ดูแลฟาร์มครับป่าลอง วัวซาก ผู้ดูแลฟาร์มดูแลวัวครับ เดี๋ยวเราผูกกระจายกันไว้นะครับตามทุ่งนะครับ อยู่นู่น มองเห็นไกลๆนู่นอีกชุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยว ให้ดูชุดนี้กันนะครับ ไม่ได้เดินไปฮะขี้เกียจเดินมันไกลนะฮะเดี๋ยวซูมให้ดูนะฮะ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่จัดครับ ตัวใหญ่จัดเลยนะครับ อันนี้เป็นวัวไซส์ใหญ่นะครับที่อยู่อีกคอก นะครับส่วนวัวไซส์กลางกับไซส์เล็กก็อยู่อีกคอกนึง นะครับผม ก็ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ให้กับช่องทรัพย์อนันต์โคเจริญฟาร์มเราด้วยนะครับช่องนี้มีแต่วัว นะครับท่านจะไม่ได้พลาดการรับชม คลิปวัว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัวขุนซาก นะครับวัวผู้วัวเมียวัวแม่ลูก มีหมดจิปาถะสารพัดวัวนะครับ เรามีให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับ ยุ่งๆหาวัวหน่อยนู่นนี่นั่นหน่อยก็เลยไม่มีเวลาค่อยได้ ถ่ายคลิปอัพคลิปนะครับ ให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ ว่างๆครับหลังจากไปซื้อวัวเสร็จก็เลย เอาสักหน่อย อัดคลิปสักหน่อยเผื่อ พี่น้องเพื่อนพ้องท่านใด รอติดตามชมผลงานของทางฟาร์มเราอยู่นะครับ นี่นะครับรอยใหญ่นะครับวันนี้จะเป็นรอยใหญ่แต่ไม่ใหญ่จัดนะครับ ใหญ่กลางๆนะฮะ สนใจนะครับ ท่านใด ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ วัวรอยนี้นะครับสเปคนี้ สั่งฟาร์มเรามาได้ครับ จัดให้ได้ทุกอย่างทุกแบบทุกรอยทุกสไตล์ นะครับ ขอเพียงท่านสั่งมาเราจัดให้ นะครับไม่มีคำว่าทำไม่ได้ครับ อยู่ที่ท่านว่าจะสู้ราคาได้ไหมนะฮะราคาที่นี้หมายถึงราคาที่ออกจากตัวตลาดเลยนะฮะ เรามาดูฟากนี้กันบ้าง เนื้อคงราคาคุยกันหน้างานครับต้องการรอยไหนสเปคไหนไซส์ไหน แบบไหนนะครับ หัวพวกนี้คือชุดเดียวกันนะครับชุดเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวเรากระจายไว้คนละที่ครับช่วงนี้มีหญ้ามีอะไรให้กินให้เล็ม นะครับ ผูกล่ามตามทุ่งไป นะครับ ผูกล่ามตามทุ่งนะครับ ใครที่กำลังมองหาวัวใหญ่เข้าขุนนะครับ วัวไซส์ใหญ่สเปคนะครับ ใหญ่ๆแก่ๆนะฮะ ใครต้องการนะครับ ติดต่อหาฟาร์มเราได้ครับ ทรัพย์อนันต์โคเจริญฟาร์มนะครับเบอร์โทรอยู่ ใต้คลิปนะครับเราจะทิ้งเบอร์โทร ไว้ใต้คลิปนะครับ มีให้ชมครับ มีให้ชมนะครับ สำหรับเพื่อนพ้องพี่น้องชาววัวครับ หลายโลก คนเฝ้าวัว หมาเฝ้าวัว มาเร็ว ครับ ก็ยังไงก็ ฝากพี่น้องเพื่อนพ้องชาววัวครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับ ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับช่องทรัพย์อนันต์โคเจริญฟาร์มช่องนี้มีแต่วัว นะครับแล้วท่านจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับคลิปวัวใหม่ๆของเราในทุกๆคลิปนะครับ ก็ คลิปนี้เราก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงอย่าลืมติดตามเราด้วยนะครับใน คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปดูวัวไซส์ไหนสเปคไหนร้อยไหน นะครับ ท่านจะได้รู้ท่านจะได้ดูก่อนใครนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ